ถ้าถูกขึ้นมานี่คุ้ม
Phoenix,
คุ้มสุด
how's it look from out there?
โอ้ย ที่ไหนเนี่ย
We gotta hold for backup. He's dead if we wait.
มันมันมี horror mode ด้วยนะ
We gotta get him out now.
ไม่รู้มันเป็นยังไงอะเดี๋ยวลองเล่นดู
อืม น่า
ถ้าเล่นหมดเออ
น่าจะน่ากลัว
มันทำอะไรครับไปไหนเนี่ยของตรงนี้ไม่มีป้อมปืนแสดงว่า
Uh, this will be a deterrent.
แสดงว่า
อืมต้องได้ตั้งอะไรสักอย่างนี่ไงไปติดป้อมปืนก่อน
We bring them here.
Let's pick up these slackers and set up defenses.
นี่โอ้ โอ้ เฮ้ยอะไรอ๋อมาข้างหลังถ้าไปติดป้อมปืนตรงนั้นมันโอเคไปเนี่ยอืม
Swapping out!
อืมสอบเป็นเงาปืนเปลี่ยนปืน
Eyes open for
Does the job.
ก็ปืนเดิมนี่หว่า
มาข้างหลังด้วย
ไปโดนเลยเออ
I see the alarm switch on the bridge.
นี่ทำอะไรอะ
มามาเติมของนึกว่ามันจะมีกล่องให้ไอ้นี่
เนี่ย กล่องข้างบนคืออะไรอะ เราต้องปีนไปเหรอ?
อ๋อนี่ไงกล่องป้อมปืนก็จะมาติดป้อมปืนหน่อย
นี่คืออะไรอะ กดดูซิ
I said
อะ มันเริ่มเหรอ
นี่
อ้าว
อ๋อเริ่มแล้วเฮ้ยเอ้า
เขามาอยู่ข้างบนกัน มิชั่นขึ้นมาข้างบน
เอ้ยไปด้วย
They'll he Shit.
ทำไมมันไม่ เดินเนี่ย
This is fucking crazy.
มันย่อหรือเหรอเนี่ยมันไม่วิ่งให้วะอ๋อเล็งโยโอ้
โอ้โฮ แต่
แม่ง
มีแค่ สดไว้แค่บันได สอง ทางก็พอแล้ว
ไปติดป้อมที่มันไม่ยิงออโต้อะวันนี้มันมันปั๊บให้เลยนะเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมเพื่อนโดนยำขนาดนั้นน่ะ
ยิงไม่โดนเลยฮะ
พวกแกยิงกันไกลมากเลย
ข้างหลังก็มาหรอ
โอ้ ใช่ มีข้างหลังด้วย
ข้างหลัง
Swapping out!
ลงไปลงไปลงไปอย่าขึ้นมาเออขึ้นมาได้โอ้ยลงมาตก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 โดนกูยังอยู่ปะเนี่ย
น่าจะยิงรถได้นะ จะได้ไม่ต้องให้มันปีน
อ่ะมันมันจะมีถังระเบิดอยู่โอ้ เฮ้ยเอาใครโดนอ่ะ
Reloading!
เฮ้ยบอดโดนนี่ว่ะ เต้ยมาช่วยหน่อย
กำลังช่วยมันอยู่
บอดโดน
เรียบร้อย
เรียบร้อยนี่คือ ขอเติมกระสุนก่อน
มอนล้ม เรียบร้อยนี่คือ ปืนหมด
เติมกระสุนเนี่ยกระสุนเนี่ยอยู่ข้างล่าง
กระสุนหมด อยู่ตรงไหนอะ
ไอ้กล่อง นี่ไงตรงกล่องข้างล่างอ่ะ หน้าเต้ยเลยนั่นแหละกล่องนั่นแหละ
อ๋อ ไปอันนี้เหรอ
ปืนอะไรอ่ะ
เขาไปทางไหนแล้วเขาไปข้างล่างไหมเหรอ
Secondary Overshot ครับ
Digging for treasure.
ไปไหนต่ออ่ะ เฮ้ย
ข้างหน้า นี่เขาเปิดประตูแล้ว
Rocket Launcher โอเค โดนกูยังอยู่ปะเนี่ยกูรู้ไหมว่าโดนกูอยู่หรือเปล่า
แล้วตัวนั้นจะตื่นไหมอันนี้ปืนอะไรทำไมเป็นแสง
ปืนอะไร ปืน Sniper Rifle Primary
ๆ sniper
ไปดิ เดี๋ยวเราเล่นเองแล้วกัน ไง
Six.
โอ้ย
Right.
โอ้ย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  โอ้ย โอ้โหเยอะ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 หลังมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนลุมโดนลุม
ข้างหลังก็มาเหรอ
เฮ้ยเราเรารีบเดินดีกว่า
เออ
Bullfight over.
ปอดกู
ไม่ใช่ไปข้างหน้าเลยใช่ไหม
โดนกูไม่อยู่เนี่ยนะใช่ ตามมาเลยตามมาเลย
อ่ะ
Get inside and board up that door.
โดนฮิวว่ะชอบ มีของไหมเนี่ยสำรวจดีไหมไม่มี Rocket Launcher โอ้ตายละ
Balcony exit. One floor up will take us right to Gringo.
ไม่เป็นไร ไปต่อเลยดีกว่า
อ่า
Reloading!
นี่ไงข้างหน้า อืมอืมอืม เสร็จจัน มีอีกหรือเปล่า หมดแล้ว
We see it.
มันมากันแล้ว
มาแล้ว
ใช่มันมากันแล้วเนี่ย
ให้เราเดินหน้าไปเรื่อยๆโอ้ยโอ้ยออกมาจากหลุมเหรอ
อืม
We've got a lurker!
มาดิมาดิ
Copy that.
อืม
Get to the house! Fast!
โอ้ยโอ้ยโอ้ยระเบิด
อุ๊ยใครเล่นระเบิด
ระเบิด ระเบิดตัวไหนวะ ดูไม่ออกเฮ้ย
อืม
ลงไปได้ยัง อุ้ยศพซอมบี้เพียบเลย
Heads up for a lurker!
เอ้ยเดี๋ยวมีอันนี้อีกแล้ว
A little extra security.
มีของ ตั้งป้อมอีกแล้ว
แต่ว่าเราต้องเป็นฝ่ายป้องกันเหรอ
ใช่
Swapping out!
อันนี้มีอะไร
What do we got?
ปืน
ปึ๊บ เข้าไป
secondary เอ้ย
มาทางนี้
เอ้ยเสียง
This'll do.
secondary เหมือนกัน เฮ้ยทำไมกูอยู่ข้างนอกคนเดียวแล้ววะรอด้วยจ้า
เข้ามา เข้ามา
เดี๋ยวติดตรงนี้แล้วกัน ที่ชาร์จไฟฟ้า มันยังไม่ตายเลยเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนชนเต้ย
อุ๊ย
ตาย
มันตายแล้วเหรอ?
เรียบร้อยแล้ว กำลังเลือกปืนอยู่เลยเมื่อกี้ เลือกปืนมันไปหน่อย เติมของก่อน โดนกูหายไปหมดแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะเผื่อมีป้อมปืนให้ติด นี่ มีปะวะ
มีไหม หรือต้องขึ้นข้างบน
มีทางทางขึ้นไหม
อ้าว มีใครขึ้นไปข้างบนแล้วเหรอ?
เอา barricade อ่ะ อ่ะ
มีคนอยู่ข้างในด้วย วิชั่นข้างบน
เราติดไปเลย
Gringold,
โอเค
stay inside until it's over.
ขึ้นมาข้างบนดิ มี คนอยู่ข้างในด้วย
ได้ได้
คนหรือผีวะ?
คนเลย
คนใช่ไหม?
ใช่ ถ้ายิงจากข้างบนนี้ได้ปะ
Oh, one last gas bag.
มีอะไรอีกไหม สำรวจ ไม้นะเฮ้ยมันโดนช็อต รัวๆเลยเฮ้ยข้างบนไม่มีมุมยิงเอามีนี่ตรงนี้ยิงได้
มันให้ defense มันให้ defense บ้าน
โอเค เฮ้ยไฟส่อง
เฮ้ย นี่ไงมันมาเต็มเลย
ตัวระเบิดก็มา เฮ้ยทางนี้ก็มา
Creeping in!
อุ๊ย ตก ซวยแล้ว
เฮ้ยโดนโดนโจมตีอ้าวเต้ยคุณมาช่วยหน่อย ทันไหม โอ้ยเรียบร้อย
เขาน่ะตกอยู่ข้างล่าง ขึ้นไม่ได้
โอ้โดนตัวไอตัวกระโจนน่ะ ชิบหายแล้ว
Keep 'em up!
จะตายแล้วอ้อ มาชุบที
Somebody, I need meds!
วิชั่นอยู่ทางไหนวะ
ข้างบนที่เดิมเลย
หาวิชั่นไม่เจอ
I'm down!
บอทบอทมาชุบหน่อยบอท บอทกำลังชุบ มาครบที ไหว
มาแล้ว มาแล้ว
โดนกูหมดเหรอ
เมื่อกี้ตกเฉย ๆ มัน มันมีตัวที่ร้องอยู่ตรงนู้นไกล ๆ อะ ที่ยิงมันได้ไงวะ
โอ้ย ร้องอะไรตรงนั้นน่ะ ฆ่ามันไงเนี่ย
Somebody shut up the screamer!
เอาโอ้ยขึ้นมาตอนไหน
ปล่อยแล้วมั้ง
ใครล้มมันอะ
เพื่อน เพื่อน เพื่อน
เฮ้ยชุบชุบเพื่อนได้หน่อยเดี๋ยวกันแน่
โอเค เรียบร้อย โอ้โฮ เฮ้ย ระวังพิษ โอ้โฮ เผลอไปฟันมันเต็ม ๆ เลย
เปิดตรงมา
อันตราย
โอ้ได้หิวเดียวโอ้จะตายกันแล้วไม่รู้นะ ขอหิวก่อนโอ้ยจักรโดนมาโอ้ยล้มอีกแล้ว เขาเวลาไปหาที่หิวก่อนนะ จะตายแล้ว ขอฮิวแป๊บ โอเค อ่าไอตัวร้องนี่ เอายังไม่ตายอีกเหรอ
อุ๊ย อื้อฮือ
มีเพื่อนเราไปละ
ใช่เนาะ
มันให้ฆ่า Screamer อะมันต้องไปฆ่า Screamer ก่อนนะ ไอ้เหี้ย Screamer มันร้องไม่หยุดเลย
ซัปพอร์ต vision เอง อือ ๆ ๆ ฉันยิงมันได้เปล่า?
เรียบร้อย วิ่งมาแล้ว กำลังกลับเข้าบ้าน
โอเค
เข้ามาเต้ย กูซ่อม barricade ก่อนนะ นี่เบรกนี่หว่า เต็มกระสุน โดนฉันอยู่ไหนวะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างบนยัง
อุ๊ย อุ๊ย ๆ อุ๊ย ๆโดนมันโดนมันอื้อฮือ
อยู่ข้างบนเพียบเลย
เต็มเลย
เราต้องกันไอ้คนนี้มั้ยเนี่ย
Somebody get the green gold!
มันมันให้ save green gold อ่ะ
ใช่ ๆ
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจละ You shoot me sorry เป้ามึงใหญ่ดี มาละ
Knocking him down!
โอ้ยจังนัดมาอีกแล้ว
เขาจะตายเนี่ย ฮีลก่อน
มีฮิวปะ ฮิวไปก่อนก็ได้
มี แต่ไม่ทันได้ heal มันเข้ามาหาตลอดเลย
เดี๋ยวเราไป support
Friendly down!
เพื่อนล้มป่ะ ชุบไปละ
ยัง ยัง
Get stop!
เฮ้ยใครใครมาข้างหลังเนี่ย
ได้ heal ไหม มันขึ้นมาอีกแล้ว โอ้ ได้ heal แล้ว โอ้ยเนาะ เกือบไม่ได้ heal
เฮ้ยจังนัดมาอีกแล้ว ตกไปซะ เฮ้ยโอ้โหคนระเบิดมา เจ๊ก็เรียกไปยังปลอดภัยดีปะเนี่ย
ไอ้ตัวนั้นมันร้องอีกแล้วอะ
เดี๋ยวโดโดนเพิ่มก่อน ไม่มีโดนเลย ไหนมี Screamer เหรอ
ใช่
ฆ่ามันยัง
โอ้โฮ โดน โดน โดนตบ ออกมาช่วยหน่อย <chuckles>
เฮ้ยเอาไปตรงนู้นเลยกำลังไป
โดนมันดัก เฮ้ย
กำลังไปกำลังไป
สวยแล้ว
Got the lurker.
ตาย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 
โอ้โฮ
Thank you.
มาเลยเอาโหเทียบเลย
Doc, grab your shit and let's go.
อ้าว ต้องการสำเร็จแล้ว
เอาไปแล้ว แล้วจังเกิลข้างหน้านี่ล่ะ
What? Launch codes. Without them, the satellite is
ทำอะไรต่อนะ
ตัดมันเปล่า
เลือดเลือด
รอ หมายถึงว่ามี มี มีอะไรขึ้นมาแล้ว
Uh, I've been tracking them.
เต็มกระสุน
ให้ลงไปข้างล่าง
ไหนวะ
You fucking kidding me?
เนี่ย ห้องอะไรสักอย่าง ให้ค้นหา อะไรสักอย่าง
ไฟเดอะอะไรอ่ะ เดี๋ยวหาเองไปเจอ
Come and get it!
เขาอยู่ไหนกันหมด
ไม่มีฮิวเหรอวะ เดี๋ยวหาฮิวระหว่างทางอ่ะ
Digging for treasure.
เฮ้ยได้ฮิวแล้ว หาฮิวแป๊บนึงนะเต้ย
รอเพื่อน
อโย
รอเพื่อนมา
ฮัลโหลครับ รอ แป๊บเอ้ยตัวนี้มีห้องขอเปิดห้องก่อน
I needed that.
อ่าไม่มีระเบิด
เพราะอะไรอ่ะ
ทำอะไรกันอยู่
อ่าเล่น World War Z
World War Z
ใช่
เอ๊ะ
เฮ้ยเอาโดนหนู
อุ๊ย
เฮ้ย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 
อุ้ยทำไมทำไมมัน
โดนหนูตื้อ
เป็นงั้นนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็นระเบิดตัวระเบิด
ว้ายโดนเต็มๆเลยฉัน
Pull down.
โอ้โหมาทางนี้เหรอตกใจหมด อุ้ยมันมันร้องอยู่ข้างนอกเนี่ย
เฮ้ยโดนช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้สวยสวย
Thanks. I
โอเคเงียบหุบปากแล้ว
เราต้องมา search ต่อ
ไปเข้าไปทางนี้กัน
เต้ยตัวนี้มีหิวนะ
ไหนเนี่ยเหรอ ไม่ใช้เลย
ใช่ อะไรสุด มันได้หาในนี้แหละ ต้องอยู่ไหนสักที่
Heading up these stairs.
มีหรือเปล่าอ่าอันนี้แหละ นี่ไงได้แล้วหนึ่งอัน
Found him. Scratch one. Zip. Excellent.
ไอ
เยี่ยมไป
Keep looking for
ไออีกอันหนึ่ง
เลย
the other one.
มาหาอีกอันนึง
เป็นกระเป๋า
มันให้ไปตรงไหนอ่ะตรงนี้
ให้ไปตรงไหนต่อ มันให้ search เนี่ยเดี๋ยว
ตรงนู้น
Reloading!
มีอีกที่ไหมหรือมีที่เดียว
มีที่อื่นอีก ไปทางนู้นไปบ้านหลังใหม่
โอเค
อุ้ยอุ้ย โอ้โห
บ้านหลังใหม่อยู่ตรงไหนวะ
ออกมาข้างนอกก่อนนี่
ก็นั่นนะซอมบี้
Whoa! Watch your end!
แล้วเขาก็มาคนเดียวเขาตายแน่
เพื่อนเพื่อนโดนอยู่เต้ยรอก่อน
Too close.
กำลังไป
เรียบร้อย
โอเค กลับไปหากรีนโกล กรีนโกล
อะไรอะไรผีผีผี
หืมเต้ยอยู่ไหนอ่ะ
เอ้ยเอ้ย
โอ้อยู่คนละฝั่งเลย
อยู่ข้างนอก
กลับมาแล้ว
ยังหาทางออกไม่เจอเข้ามาได้แต่ลืมทางออก
อ้าวเรียบร้อย
เวรกรรม แล้วทำไมมีแต่ผีเลยดิ เฮ้ย
มาแล้ว โอ้ต้องมาปกป้องไอ้นี่อีกเหรอเนี่ย
ฉันอยู่ทางนี้
ใช่ไหม ใช่จริงด้วย
Team, get in here.
มันให้หาเอ็กกรีนโกหนี โอ้โหชิบหายละ
ว้ายโดนแล้วเรียบร้อย ลุกไม่ได้ด้วย
โอ้โหเต้ยอยู่ตรงไหนเนี่ย
โดนตัวใหญ่มันอัดแล้วไม่ทันแล้ว
ตายแล้วเหรอ
ใกล้แล้ว
เดี๋ยวนะรอรอเกิดใหม่เลยปะ
Swapping out!
หรือไง
ตายแล้ว
Team.
ทันไหมวะเดี๋ยวกลับไปชุบนะ น่าจะทันอยู่ปะ ให้เพื่อนไปชุบแล้ว ต้องรอเต้ยอยู่ดีวะ โอ้โหโดน
ต้องไปทางไหนอะ หา Vision เหรอ Vision อยู่ไหนอะ
ใช่เต้ยเต้ยต้องมานี่ก่อนถ้าภารกิจจะได้เดินอยู่ชั้นบน
อยู่บนบ้านใช่ไหม
ใช่
โอเคมาละเนี่ยเข้าไปข้างใน ไม่ใช่นี่ก็ใช่นี่อ๋อ
ใช่มันต้องรอเต้ยไงภารกิจมันไม่เดิน เป็นคอปเตอร์เหรอ
We could use the rooftops to get there.
เฮ้ยมีคอปเตอร์มารับ ใช่ไหม
ใช่เหรอ ไม่ใช่มายิงเรานะ
เรื่อยโอ้เยอะจังอะ
Oh, what shit!
เยอะจริง
Swarm! Shit!
โอ้โห เราต้องฆ่าซอมบี้ก่อนนะ อืม อืม อืม
โอ้ยโดนพิษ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 
ยังไงล่ะ Screamer
โอ้
เฮ้ยยิง
โอ้โหตกใจ
กูยิงกินกินโกซะแล้วไปตรงนู้นไปต่อเลย
เราด้วย
มาครับมาครับเราต้องเดินพร้อมๆกัน
หิวอยู่ เฮ้ยขอขอขอ
อะไร
นี่
ไหน
กระสุนหมดไงเติมกระสุนแล้วเรียบร้อย
สไนเต็มตัวโอ้โห เป็นฝูงเลยฮะ
อะไรหรอ
ไปยังไงน่ะ
เอฟซอมบี้
อู้นี่ไง
ออฟเฮลิคอปเตอร์
เฮ้ยข้าขวาก็มาขวาก็มา
โอ้โห
เต้ยเอาขวาให้หน่อยโอ้ ไปช่วยขวาไปช่วยไอ้กินโกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาตรงนั้นให้
ขอรับค่ะ
เฮ้ยจังก็รัดเฮ้ยลบ
โดนอีกแล้ว
ตาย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 
รอบหลายรอบแล้วนะมึง
เฮ้ยคอปมันไปเอาหาคอปเตอร์แล้ว เขาจะได้เล่นใหม่นะเนี่ย
เนี่ยอย่าให้มันไปหาคอปเตอร์ จะแพ้นะเนี่ยสภาพเนี้ย
จะแพ้นะเนี่ย โอ้เรียบร้อย เอากูตาย ดิบฟีด กูตาย ตอนไหนไม่รู้